สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างเดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมเดินทางโดยรถทัวร์และมีผมเป็นผู้โดยสารคนเดียว เพราะว่าวิกฤตโควิด-19 นะครับ ในรถไม่มีใครอยู่เลยครับ นี่นะครับ เงียบมากครับ ไม่น่าเชื่อเนาะ แสงไฟไม่มีนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็น แต่ว่าจริงๆเนี่ยไม่มีใครอยู่เลย มีผมอยู่บนรถคนเดียวครับ ยังไงก็ตามขอให้สถานการณ์โดยรวมเนี่ยดีขึ้นเร็วๆนะครับ ขอให้พี่น้องปลอดภัยและสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินน้อยที่สุดนะครับ จะบอกว่าไม่ให้สูญเสียเลยก็เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้เหตุมันเกิดแล้วก็มันมีการสูญเสียไปแล้ว แต่เราจะทำยังไงให้มีการสูญเสียน้อยที่สุดก็คือ 1 ต้องป้องกันตัวเองแล้วก็ดูแลคนรอบข้างให้ดีครับ ให้ความรู้เขาให้ดีเนาะ บางคนเขาไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีเทคโนโลยีอะไรแบบนี้ เขาอาจจะไม่รู้อยู่ก็ได้ว่ามีโรคระบาดเนาะ เขาอาจจะไม่ได้ต้องการจะแพร่เชื้อหรืออะไรก็ได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงไว้ว่างๆก็ค่อยมาคุยกันใหม่เนาะ วันนี้ก็ขอเงียบสักพักก่อน ครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ